ดูโปรแกรมประเภทที่ 2 โปรแกรมเงื่อนไข สำหรับโปรแกรมประเภทนี้ก็จะมีตัวแปรเพิ่มเข้ามาประเภทหนึ่งคือตัวแปรควบคุม นะครับ เดิมทีที่เราเขียนโปรแกรมลำดับก็จะมี ตัวแปรประเภท ตัวแปรต้นกับตัวแปรตามนะครับ ก็คือ Input เข้ามา เสร็จแล้วประมวลค่าเสร็จก็ Output ก็แสดงผลก็จบนะครับ แต่ว่าโปรแกรมประเภทเงื่อนไขเนี่ยจะมีตัวแปรที่เป็นตัวแปรควบคุมเพิ่มเข้ามาก็คือส่วนของเงื่อนไขนะครับ ซึ่งโจทย์ในวันนี้ก็ ครูยกตัวอย่าง โปรแกรมคำนวณค่าส่วนลดสินค้านะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเคยไป ช็อปที่ ร้านสะดวกซื้อนะครับ หรือห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่หลายๆที่นะครับ ก็จะเห็นโปรโมชั่นส่วนลดนะก็แล้วแต่กรณีนะครับ อย่างกรณีเงื่อนไขส่วนลดที่ครูยกมาเป็นตัวอย่างก็จะมี 3 เงื่อนไขนะครับ ก็คือ ถ้ายอดสินค้าซื้อครบ 800 ก็จะลด 60 บาทนะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่ 2 ซื้อครบ 1,500 บาท ลด 120 นะครับ แล้วก็ เมื่อซื้อครบ 5,000 บาท ก็จะมีส่วนลด 400 บาทก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี 3 เงื่อนไข คราวนี้เราพิจารณาตัวแปรนะครับ ตัวแปรที่เป็นตัวแปรต้นเป็น input นะครับ input ของเราก็คือ ยอดซื้อ นะก็คือยอดซื้อนะครับ ตัว input ตัวแปรต้นนะครับ ก็คือยอดซื้อ นะครับ ส่วนตัวแปรตามตัวเงื่อนไข ไม่ใช่ตัวแปรตามก็คือตัว output นะครับ ก็คือ ยอด ชำระที่เราต้องชำระนะครับ ยอดซื้อ ที่ต้องชำระจริงๆนะครับ ส่วนของตัวแปรควบคุมก็จะเป็นเงื่อนไขส่วนลดนะ เดี๋ยวครู พิมพ์ให้นะครับ ตัวแปร ต้นก็ เปลี่ยนเป็นคำว่า input ดีกว่าเนาะ input นะครับ สิ่งที่เราต้อง นำเข้ามานะครับ ก็คือยอดซื้อ แล้วก็ output อันนี้ส่วนของตัวแปรตามนะครับ ส่วน output ที่เราต้องการ ก็คือ จำนวนเงินที่ต้องชำระ ส่วนตัวแปรควบคุมนะครับ ตัว เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขก็ตามโจทย์เลย ตรงนี้นะครับเงื่อนไขก็ตามโจทย์ กูก็วางเลยนะ โอเค ตัวแปรเนี่ยเวลาเราเขียนโปรแกรมต้องเปลี่ยนให้เป็น ชื่อตัวแปรเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ยอดซื้อสินค้าอย่างเงี้ยเวลาเราไปเขียนโปรแกรมก็ให้ตั้งชื่อตัวแปรเป็นชื่อตัวแปรเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าชื่อตัวแปรภาษาไทยมันจะใช้ไม่ได้ ทั้งภาษา C นะครับทั้ง ภาษา Python นะครับจะมีปัญหาเรื่องของตัวแปรถ้าเราใช้ตัวแปรเป็นภาษาไทยนะครับ คราวนี้ ส่วนของตัวแปรเรารู้แล้วนะครับคราวนี้ ส่วนอัลกอริทึมนะครับ ก็คือลำดับ ตัวลำดับของโปรแกรมว่าโปรแกรมมันจะทำงานยังไงเดี๋ยวครูไฮไลท์สี ตั้งแต่ขั้นที่1นะครับก็คือขั้นเริ่มต้น อันนี้ขอตัวเลขนะ ก็มาตัวเลขมา ขั้นแรกนะครับเริ่มต้น ต่อไปก็ประกาศตัวแปรนะครับประกาศตัวแปร ตัวแปรที่ประกาศ เดี๋ยวครูเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับ ยอดซื้อ ก็ให้เป็น total ยอดซื้อให้เป็น total นะครับ แล้วก็ จำนวนงานจำนวนเงินที่ต้องจ่ายนะครับที่ต้องชำระนะครับครูให้ pay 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 จ่ายนะครับเสร็จแล้วเงื่อนไขตรงนี้นะครับเงื่อนไขตรงนี้เราค่อยกำหนดในการ coding โปรแกรมเพราะฉะนั้นตัวแปรที่ประกาศ ครูประกาศตัวแปรต้นกับตัวแปรตามนะครับ input กับ output ส่วนเงื่อนไขค่อยกำหนดในการ coding โปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้พอประกาศตัวแปรเสร็จนะครับก็รับค่าตัวแปรต้นนะครับตัวแปรที่เป็น input นะครับ รับค่า input ในที่นี้ input ก็คือ ยอดซื้อสินค้านะครับซึ่งครูตั้งชื่อตัวแปร total นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้รับค่าตัวแปร ก็จะเป็น total นี่ ตัวแปรต้นนะครับ input ต่อไปพอรับค่าตัวแปรต้นเข้ามาเสร็จนะครับแล้วก็ทำการคำนวณหาส่วนลดนะครับตามเงื่อนไข นี้ขั้นที่4คือการคำนวณนะครับคำนวณส่วนลด ว่ายอดซื้อเท่านี้จะต้องได้รับส่วนลดไหม ถ้าได้รับส่วนลดจะได้รับส่วนลดกี่บาทนะครับ อยู่ในขั้นที่4ก็คือคำนวณส่วนลด การคำนวณส่วนลดก็จะคำนวณตาม เงื่อนไขทั้ง3เงื่อนไข นะขอให้เป็นหัวข้อย่อยที่ 4.1 แล้วกันเนาะ 4.1 กรณีที่ยอด 400ยอด 800 นะครับ แล้วก็ให้เป็น 4.2 กรณีที่ ยอดเกิน 1,500 ก็ให้เป็นกรณีที่ 3 เมื่อซื้อครบ 5,000 ก็จะได้รับส่วนลดสูงสุด 400 บาท อันนี้คือเงื่อนไขนะครับในส่วนของการคำนวณหาส่วนลด อันนี้ขั้นที่5นะพอคำนวณหาเสร็จแล้วนะครับก็ ทำการแสดงค่า การแสดงค่าในขั้นที่5ครูก๊อปตัวเลขมา ตอนนี้ครูใช้ Google Doc นะครับไม่ได้ใช้ Word อันนี้ก็แสดงค่า ก็คือส่วนที่เราต้องจ่ายนะครับยอดที่เราต้องจ่าย จ่ายจริง แล้วก็ ขั้นสุดท้ายนะครับขั้นที่6ก็คือจบการทำงาน อันนี้เราก็ไปเขียนผังงานนะครับตัวผังงาน นำเอาขั้นตอนที่เรา วิเคราะห์ขั้นตอนไว้นะครับทั้ง6ขั้นตอนนี้ไปเขียนผังงาน อันนี้ครูไฮไลท์สีน้ำเงิน แทรกแล้วรูปวาดนะครับเราเลือกภาพวาดใหม่ พิจารณาดูว่า ขั้นแรกที่เริ่มต้นนะครับสัญลักษณ์เริ่มต้นใช้ Terminator นะครับ Terminal เริ่มต้น อะไรนะบาทนี่ เริ่มต้น แล้วก็จัดกึ่งกลาง สัญลักษณ์ที่เราใช้ในการเขียนผังงานเนี่ยขนาดจะเล็กจะใหญ่ก็ถือว่าได้นะครับเล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้นะครับแต่ต้องเป็นสัญลักษณ์ที่ถูกต้องตามรูปแบบ อันนี้เริ่มต้นนะครับคราวนี้ขั้นที่2จำได้ไหมครับเมื่อกี้ก็คือประกาศตัวแปรนะครับ ประกาศตัวแปรก็ ใช้สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ประกาศตัวแปรที่ประกาศมี2ตัวใช่ไหมเมื่อกี้ก็คือ total กับ pay ก็จัดกลางๆ จัดตำแหน่งนะครับไม่ตรงกันเวลาลากเส้นจะได้สวยงาม โอเคคราวนี้ขั้นที่3นะครับประกาศตัวแปรเสร็จก็รับค่านะครับรับค่าตัวแปรต้นก็คือ total นะก็ การรับค่าให้ใช้สี่เหลี่ยมด้านขนาน ครับสี่เหลี่ยมด้านขนาน ขนาดก็ วาดได้พอดี รับค่าตัวแปรที่รับเข้ามาคือตัวแปรต้นนะครับ total สัญลักษณ์ก็ ปรับให้ขนาดพอดี ก็วางตำแหน่งให้ตรงกันนะครับ อันนี้ขั้นที่3นะครับคราวนี้ขั้นที่4ขั้นนี้สำคัญก็คือการกำหนดเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขเรามี3เงื่อนไขนะครับเงื่อนไขส่วนลด ถ้าไม่ตรงตาม3เงื่อนไขนี้ก็แสดงว่าไม่ได้รับส่วนลดนะครับไม่ได้รับสิทธิ์นะ ก็คือถ้ายอดขายมันไม่ถึง800นะครับถ้ายอดตั้งแต่1บาทจนถึง799 บาทถือว่าไม่อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับส่วนลดนะครับก็จะไม่อยู่ในเงื่อนไขนะครับ คราวนี้พอเรา มาดูขั้นที่4นะครับเงื่อนไขใช้สี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนนะครับกำหนดเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ถ้า ยอดซื้อนะครับ total มากกว่า เท่ากับ 800เอาบนสุดดีกว่าเนาะ มากกว่าเท่ากับ 5,000 ถ้ายอด เกิน 5,000 ขึ้นไป การกำหนดเงื่อนไขเราจะกำหนดตัวเลข ให้เป็นตัวเลขอื่นก็ได้นะครับก็คือถ้าเราใช้ การเปรียบเทียบนะมากกว่าเท่ากับหรือน้อยกว่าเท่ากับอย่างเงี้ยนะครับการกำหนดเงื่อนไขจะมีผลกับตัวเลขที่เราเอามาเปรียบนะครับที่เรามาเปรียบเทียบถ้าเราจะเปรียบเทียบกับมากกว่าเท่ากับเนี่ยก็ต้องใช้กับ 5,000 นะครับมันจะรวม 5,000 ด้วยแต่ถ้าเราใช้มากกว่าเฉยๆนะครับตรงนี้ใช้ 5,000 ถ้วนไม่ได้นะครับต้องมากกว่า 4,999 ต้องแบบนี้นะครับถึงจะรวม 5,000 ก็คือตั้งแต่ 5,000 ขึ้นไปเนี่ยจะรับสิทธิ์ส่วนลดนะครับ นี่ก็เลือกเอานะครับว่าเราจะใช้ตัวเลข ในการเปรียบเทียบและสัญลักษณ์ไหนนะครับอันนี้ครูเลือกมากกว่าเท่ากับ ก็เลยใช้ เลข500เอ้ย5,000นะครับ เปรียบเทียบกับ 5,000 ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ อันนี้เงื่อนไขของการพิจารณาส่วนลด ที่ 3 นะครับ 4.3 ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ ก็ให้คำนวณส่วนลด ที่ 400 บาทนะครับ ก็คำนวณ ส่วนลด 400 บาทก็คือ pay ก็คือจ่าย total ลบ 400 อันนี้คือเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ ก็ จัดกลางๆ ก็เอามาวางต่อท้ายตรงนี้เงื่อนไขเป็นจริงนะครับ อันนี้ 4.3 นะครับ คราวนี้ 4.2 และ 4.1 นะ ก็ครูจะก๊อปเอาสัญลักษณ์นี้นะจะได้ไม่ต้องวาดใหม่นะ Ctrl C Ctrl V Copy วางนะครับไปเป็นเงื่อนไขที่ 2จะได้ไม่ต้องไปวาดใหม่ แล้วก็พอก๊อปวางเสร็จก็เปลี่ยนเงื่อนไขนะครับ เป็นเงื่อนไขที่ 2 ก็คือ ซื้อ 1,500 ใช่ไหม 1,500 ลด 120 บาท นะ ต่อไปกรณีที่ 3เดี๋ยวครูย้ายไป ขึ้นซ้ายนิดนึง ก็ก๊อป Ctrl C Ctrl V เงื่อนไขนะครับ 4.1 อันนี้ 4.2 นะครับ อันนี้ 4.2 อันนี้ 4.1 ก๊อปมาแล้ววางเสร็จก็เปลี่ยนด้วยนะครับ ซื้อเกิน 800 ลด 60 บาท นี่ คราวนี้ถ้าไม่ตรงเงื่อนไขใดเลยนะครับ ถ้าไม่อยู่ในเงื่อนไขใน 3 เงื่อนไขที่กำหนดไว้นะครับ ก็คือ ยอดขายยอดซื้อไม่ถึง 800 ตั้งแต่ 799 ลงมาเนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้รับส่วนลดนะครับ ก็ถือว่าเป็นเงื่อนไขที่เป็นเท็จ แล้วก็ ก๊อปเอาการคำนวณส่วนลดมาวางไว้ด้านนี้นะครับ ก็คือ จ่ายเท่าที่ซื้อนะครับ ยอดซื้อเท่าไหร่ก็คือ ตรงนี้นะครับ ยอดซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อเท่านั้นเลยนะครับ ไม่มีส่วนลด ก็คือจ่ายเท่ากับยอดที่ซื้อทั้งหมดนะครับ อันนี้คือถ้าไม่ตรง เงื่อนไขส่วนลด นะครับ แม้แต่กรณีเดียวนะครับ ก็คือไม่ได้รับส่วนลดอันนี้คือถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับ เดี๋ยวครูปรับขนาดนิดนึง จะได้ปรับให้มันพอดี อันนี้คือเวลาเราวาดแล้วก็พิมพ์มันใหญ่เกินนะครับ แล้วถ้าใหญ่เกินแล้วขนาดมันเต็มหน้าจอแล้วมัน ไม่พอดี มันต้องบริหารจัดการใหม่ อันนี้ต้องกำหนดตั้งแต่แรกนะครับ ถ้าเราไม่อยากมีปัญหาเหมือนที่ครูมีปัญหาเนี่ย ต้องกำหนดตั้งแต่แรก อ่ะอันนี้ขั้นที่ 4 ต่อไปเป็นขั้นที่ 5 อ่ะจัดอีกหน่อยนึง เวลาวาดผังงาน <coughs> ต้องระวังจุดหนึ่งนะครับ ก็คืออย่าให้มันทับกัน สัญลักษณ์ที่ใช้อย่าให้ทับ โอเค คราวนี้ขั้นที่ 5 แสดงผลลัพธ์นะ ก็จะเป็น แสดงผลลัพธ์ว่า ส่วนที่เราจะต้องจ่ายเนี่ย ต้องจ่ายกี่บาทนะครับ อันนี้ก็คือ pay ตัวแปรที่แสดงผล pay เสร็จแล้วก็จบการทำงาน ส่วนของการ แสดงผลเนี่ย ก่อนที่จะแสดงผลต้องรวมเส้นก่อนนะครับ ต้องมีโหนด <coughs> ต้องรวมเส้นก่อน ให้มีช่องว่าง นิดนึง โอเค คราวนี้จบการทำงาน ด้านล่าง ก็ก๊อป ตัวเริ่มต้นมาวางก็ได้ Ctrl C Ctrl V แล้วก็วางตรงนี้นะครับแล้วก็ จบการทำงานด้านล่างสุด บอกว่าแห้งนะ โอเคแห้งอยู่ เสร็จแล้วก็โยงเส้นได้เลย โยงเส้นโฟลายนะครับ เป็นเส้นลูกศรก็นี่เชื่อมเส้นแบบเส้นตรง เส้นตรงใช้เส้นลูกศรนะครับ ตรงนี้เงื่อนไขเป็นจริงอันนี้เงื่อนไขเป็นจริง ใช้เส้นลูกศร แล้วก็รวมเส้นเสร็จก็มาแสดงค่า โอเค คราวนี้เส้นเชื่อมแบบหักมุม <coughs> เปลี่ยนเส้นตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกเส้นเชื่อมแบบหักมุม ถ้าไม่มีหัวลูกศรนะครับ เลือกหัวลูกศรฝั่งด้านขวาตรงนี้ด้วย ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ แล้วก็ด้านล่าง รวมที่โหนดนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็เหมือนกัน มารวมที่โหนด ด้านนี้ก็รวมที่โหนด แล้วก็สุดท้ายนะครับ รวมที่โหนด โอเค เสร็จแล้ว อ่ะ ยังไม่เสร็จ เหลือตรงที่ บอกว่าเงื่อนไขเป็นจริงกับเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับ จริงกับเท็จ ใช้กล่องข้อความนะครับ ตรงนี้ก็บอกว่าจริง ส่วนตรงนี้ก็ เป็นเงื่อนไขที่เป็นเท็จ ก๊อประวางเลยนะครับก๊อประวางจะได้ไม่ต้องไปวาดใหม่ แล้วก็เปลี่ยนจากจริงเป็นเท็จ <coughs> นะครับ อ่ะทุกเงื่อนไข ก๊อปวางก๊อปวางเลยคราวนี้ ก๊อประวางนะครับ อันนี้เงื่อนไขเป็นเท็จ ก๊อป Ctrl C ระวางเงื่อนไขเป็นเท็จ วางให้ใกล้เส้นแต่อย่าทับนะครับ วางให้ใกล้ๆเส้น แต่อย่าทับเส้น เงื่อนไขเป็นจริงด้านล่าง Ctrl C Ctrl V Ctrl C Ctrl V โอเค ครบแล้ว แล้วก็คลิกบันทึกแล้วปิดเสร็จแล้วนะครับ บันทึกแล้วปิด โอเค ผลงานเราเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ แสดงความเป็นเจ้าของแล้วก็ capture ส่งนะครับ แคปหน้าจอส่ง แคปหน้าจอส่งก็ได้นะครับถ้าอยากจะส่งตรงนี้ให้ครูดู หรือว่าจะใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายแล้วก็ส่งเลยก็ได้นะครับ อย่างเช่น ตอนนี้ครูใช้ แอปSnipping นะครับนี่สมมตินะครับก็ใช้โปรแกรมนี้ แล้วก็แคป rectangle แล้วก็วาดปึ๊บเลยครับนี่ แล้วก็ save as ปึ๊บนี่ แล้วก็ตั้งเลยนะครับตั้งชื่อ สมปอง512ก็เซฟปักเดี๋ยวเราค่อยไปส่งนะครับ